เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เดินหน้าปฏิบัติงานตามแผนงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกล ลงพื้นที่เร่งดำเนินโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในหลายพื้นที่ งานปรับปรุงเส้นทางคมนาคมณบ้านนนทองหมู่เจ็ด ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เพื่อให้ประชาชนสัญจรสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โครงการขุดลอกแหล่งน้ำ ขุดลอกและเสริมคันดินเพื่อเพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำ ณ บ้านคลองเจริญ ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง โครงการขุดลอกแหล่งน้ำบ้านกระชายหมู่สาม ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ และโครงการขุดลอกแหล่งน้ำ บ้านช้างหมอกหมู่สิบสี่ ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมเคียงข้างประชาชนทุกสถานการณ์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่